ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับเหรียญ ในรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นเหรียญขนาดเล็ก ซึ่งเหรียญ ในรัชกาลที่ 5 จะเป็นเนื้อเงิน ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ส่วนด้านหลังก็จะ เป็นตรา แผ่นดินประจำพระองค์ในรัชกาลที่ 5 ซึ่งจะมีคำว่ากรุงสยามอยู่ติดชิดขอบของเหรียญ และรัชกาลที่ 5 ส่วนใน กลางเหรียญ ก็จะเป็นตราแผ่นดิน ในรัชกาลที่ 5 เหรียญนี้ มีมูลค่าหรือเหรียญราคาเฟื้องหนึ่ง ซึ่งเหรียญที่มีราคาสูงที่เปิดรับซื้อคือ เฟื้องหนึ่งและจะมีคำว่ารอสอ อยู่ใต้ คำว่าเฟื้องหนึ่ง จะเป็นรอสอ132ท่านใดที่มีเก็บไว้หรือ ปู่ย่าตายายที่เก็บสะสมลองนำมา ดูครับว่าเหรียญของท่านเป็นไป ที่มีราคาสูงหรือไม่ ย้ำนะครับว่าเหรียญที่มีราคาสูงจะต้องมีรอสอ1 2 3ถึงจะมีราคา แต่ถ้าเหรียญใดไม่มีก็จะมีมูลค่า150 บาท ถ้าท่านใดมีแล้วอยากจะขายก็สามารถติดต่อทางช่องได้ หรือช่องทางติดต่อจะทิ้งไว้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ